ใช่พี่เปา อ๋ออยู่ข้างในเขาจังไหนคืออยู่จังสันคือเป็นซ้อนๆจังสัน
เดี๋ยว พี่ได้นี่
มื้อนี้ได้นั่งข้างในนะครับ พื้นที่เราน้อยมากนะครับกางเต็นท์บ่ได้แล้วก็ มันก็เป็นฟีลแบบ พู้นนะครับอยู่นอกๆพู้น มื้อนี้ก็เราเล่นคราวเดียวดอกเนาะพี่ปอ นั่งไสก็นั่งครับ นี่อันนี้พื้นที่ อันนี้ทางเข้าออกนะครับ
แต่ก็อยู่ในขวด
แต่ก็อยู่ในโพดอยู่
ไม่
<laughs>
ยังดอก ข้าวเดียว
คราวเดียวพี่เปา
เนี่ย ไปออกไปหาไทยชีข้างนอก
ครับ ว่าสิจัดของซะก่อน จัดของตากผ้าตากหยังซะก่อนเดี๋ยว
สิออกไป
นี่นะครับ วันนี้พื้นที่ไม่ค่อยมีอันนั้นก็คือเป็นเต็นท์รวม เต็นท์รวม มาแล้ว บันเทิงได้มื้อนี้
ผู้ใดนั่งอยู่
การ์ตูนใครนั่งตรงนี้ เออ อ๋อแม่บอย
ไอ้มันหลอกผู้ใด
อันนี้ล็อกใคร อ๋อพีทมันล่าเออ
มันนั่งผู้เดียวป่ะ
น่าจะแม่น
สงสัยชุดใหม่มาอีกแล้วสีขาวบอก
แม่นมันบอกอยู่เมื่อคืนนี่เออ
ใส่มากลางเวทีเมื่อกี้มันเดินกลับคืนไปเต็นท์มันแล้ว
มันมีเต้นอยู่บ่
นั่นไง
อ๋อเต้นนี้
แม่นบ่
แม่น เดี๋ยวจังไปแวะไปหา ป่ะ
ไป
ผมถ่ายคลิปนะวันนี้
ตอนนี้ได้กลิ่นอะไรก็หอมไปหมดเลยพี่
<laughs>
เอา ทุกหอมหมดล่ะ ว่ามีบันไดเห็นพ่อ
มีบันไดครับ
อะไรนะ
หยุดเถิดดวงใจ
<laughs> เออ
เพลงคุณเพลงมันก็เพลงคุณ
ป้าป๋า มีคนควงแขนสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่แม่
มาไม่ถ่ายคลิปเลย
อะไร
คือบ่ถ่ายคลิป
ถ่ายอยู่
หรือถ่ายไลฟ์สด
ไลฟ์สด
อ๋อ
ไลฟ์สดมันก็เป็นคลิปเหมือนกัน
เดี๋ยวสิไปเข้ากล้องนำ
ไปหาแนวกินกัน
โอเค อาบน้ำแล้ววันนี้ก็เป็นเหม็นๆกุยๆ
โอ้ยสมเบิ่งแน่
<laughs>
อาบจั่งใด๋จะอาบแล้ว อะไร ไทยยังไทยอัน
ถ่ายดารา
หาแนวกินบ่
แม่น สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะได้ยังกิน
แม่
ก็จะกินหน่อยแท้มันสิจอยเด้
กาแฟเย็นในหลอดมันเรื่อง เอา ให้มันจอยนะพี่อาจู
พี่ผ่านนั่นย่างผ่านบ่อมมันบ่เป็นจั่งซี้เดะนี่ มันบ่เป็นจั่งซี้แหม
บ่ฮู้สิกินหยังเลยบ่คิดอยากอิหยังเลย
บ่ เห็นลูกชิ้นแล้วสิไห้แหมเป็นจั่งใดบุ <laughs> อีหลี โอ้ย แม่ แม่น้อง
ว้าย
เอ้
ก็จะได้เนี่ยตายแล้
อ โอ้ย
ว เอาถ้ายังอยู่ลำวงนี่อยู่บ่
อีกปีสุดท้ายครับ
ฮะ
ปีสุดท้ายเลยปีนี้ละ
ที่ไปใส่ไป
คือบ่เห็นแม่จักเที่ยผมมาสาวน้อยก็ดูคือแม่เขาก็มา
ผมไม่ได้มาขายเป็นเมื่อยเขาได้โทษนะ พี่จุ๋มแล้วมาขายเองเลย แล้วมา
เอามื้อนี้คือได้มาดูขาวดูหยังตัวนี้
อันนี้อีตามมันขายเอง เป็นไงเนี่ยเดี๋ยวนี้
แบบไม่ว่าผมจ่อยเอา
เออจอยดู ไประบบมันเลยสี่เลยจอยสี่เลย
ใหญ่ ได้กินอะไร กินอะไรครับ
กินมะม่วง
ยำมะม่วงเหรอ
เอามะม่วงเปล่าๆ <laughs> ก็กินยำ
อ๋อเหรอพริกเกลือเหรอ พี่ขวัญอยู่ไหนวะ ซื้ออะไรซื้อสลิปปิ้งเหรอ
นี่ครับ
เอาสีนี้ดีกว่า
พี่เต้นจะซื้อสลิปปิ้ง
<laughs> ให้ยัง อายุวันนี้
พี่เติ้ลเรามันต้องแบบนี้
สี่ตัวร้อย
เป็นข้องอยู่ว่าสั่น
มันหัดมันวะ
หัดเป็นข้องอยู่ว่าสั่นผมเล็กน้อย
เก่งได้แบบกด
ขั้นวันนี้ เก่งได้ครับป่า นี่ดิ
ได้ยังเห็นใส่
บ่เอา
ยังก่อน
เฮ้ยยังเดี๋ยว
อีหลีดักไงอีหลี
เอาพี่ไอ้จูใส่ตัวนี้
สะโพกไงพี่เป็นคน
ใส่ตัวนี้ก็ได้
เออนี่ได้ปะ
นี่ครับเดี๋ยวผมจะเลือกกับพี่ไอ้จูนะครับนี่ครับ
ต้องให้น้องสาวพี่ใส่
อะไร
ไปแล้ว มานี่มานี่ ทวน กู้ตังค์จักร้อยนะ ยืมตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อยไม่ได้ยืม
มีแม่ฝากมาให้
เออเนี่ย ร้อยเท่าไหร่ก่อน
140 บาท
140คนละ70 บาท
คนละ 70 บาทขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ถ่ายคลิปอยู่นะครับ เอาขึ้นมามีอย่าง พี่เด้พี่ เรื่องเจ้าของช่องนั่นนะครับ เจ้าของช่องบ้านเด็ดแต่งหนักที่เบิ้งยากจักหน่อยนะครับเนี่ย โอ้ยวันนี้จะกินอะไรดี เห็นน่ากินละ ไส้ย่างไส้ทอด นึกว่าเป็นกล้วยทอด หมูย่างไม้ละ10 บาท <coughs> ครับผมขอกล่องหน่อย อันนี้ใส่10 ชิ้นได้ไหมพ่อ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ โยมกินอะไรครับ
ผมกินน้ำอัดลมไม่ได้แต่มันมีน้ำอะไร
เอาเนี่ยแหละกะเพรากับอัน
ลูกกินอะไร
อะไรนะ
ผมขอน้ำเปล่า
กระเพาะขนมจีน
โอเค ใช่ครับ
น้ำเปล่าขวดหนึ่ง
น้ำอะไรลูกแตงโมน้ำอะไรมีหมดเลยน้ำแข็ง
อืม
จีน้ำยาผสมจ้า
นี่ครับ แตงโมปั่นเหรอครับเนี่ย ครับ
มึงกูได้ดิ
ว่าเป็นแต่แซ่บอันนี้ของพี่เติ้ลหรือเปล่า
ตอน25
โอ้เป็นตาแซ่บแท้
เส้นสั่งอะไรอ่ะหมดเลยเอาเหรอ
อ๋อพี่เติ้ลเบิ้ลสองเหรอ อ๋อ มีหมูกรอบไหมนะ
กินอะไรดีกะเพราเป็ดก็มีนะ
กะเพรายังกรอบไหม
กะเพราเป็ด เป็ดพะโล้
อ๋อเป็ดพะโล้ ผมเอาหมูสับก็ได้ครับ
หมูกรอบไม่เอาเหรอ แข็งหมูสับกะเพราหมูสับ
เออ หมูกรอบก็ได้ไหมเอากะเพราหมูกรอบ <laughs> แล้วก็ไข่ดาวด้วยครับ
แม่แล้วก็ข้าวเปล่าสองถุง ข้าวเปล่าสองถุง ครับ เขาฝากซื้อเขาบอกว่าเขาเลี้ยงข้าวเหนียวใช่ไหม ป้ารู้อ่ะ
จะกินกับซอส
แต่ว่าเขาเจ้าว่าอัน
เขามารายงานหมดแล้ว
บอยสิริชัยวิกบ่แตกแต่คนบ่หลายเขาเจ้าถาเบิ่งสาวน้อยว่าซั่น
อย่าเพิ่งเบา
แล้วก็ได้ว่าจะเพิ่งเว้า
หนูสไปซ์ยังไม่มาส่งเลยมีโค้กกับน้ำส้มเหรออะไร
เอาส้มก็ได้ครับ
ครับผม วันนี้มากับเดอะแก๊ง
อยากกินอยู่ในน้ำอารมณ์กินบ่ได้ ไปกดไหลย้อน